ต่างๆเนี่ยลักษณะของภูเขาต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีสีเหลืองๆแห้งๆนะครับดังนั้นนะช่วงฤดูร้อนนะครับคนก็เลยแบบชอบไปทะเลอะไรแบบนี้นะครับก็ได้ทั้งแบบบรรยากาศที่ดีแล้วก็มีน้ำทะเลอะไรให้เล่นอะไรต่างๆ
เข้าไปเอามาแทบเหงื่อตก ได้ยี่สิบบาท หายหมดอะ บอกเลย จนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ ไปเรียนแย่ไหม
กระดาษกระดาษกระดาษเพื่อ
ครับ
เศร้า น่าเศร้าเศร้า สองร้อยหก
เศร้าอะไร
สามสิบเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าเศร้า
ขับมาตั้งนานนะครับทุกคนก็ยังไม่ออกจากประจวบคีรีขันธ์สักทีนะครับก็เดี๋ยวมาฟังความรู้ทั่วไปของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพลินแล้วกันนะครับสำหรับประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศไทยครับโดยชายฝั่งเขาเนี่ยก็จะติดกับทะเลอ่าวไทยนะครับแล้วก็ชายแดนเนี่ยก็จะติดกับประเทศเมียนมาครับ
ฮะ เอ้า
ซึ่งลักษณะภูมิประเทศเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะที่แคบแล้วก็ยาวลงไปนะครับซึ่งความยาวเนี่ยจากเหนือนะครับถึงจรดใต้ของจังหวัดประจวบนะครับโดยที่เหนือสุดก็จะวัดที่ตำบลหินเหล็กไฟนะครับส่วนใต้สุดจะวัดที่ตำบลชัยราชนะครับโดยวัดความยาวได้ประมาณนะครับสองร้อยสิบสองกิโลเมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความยาวค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ส่วนที่แคบที่สุดของจังหวัดประจวบนะครับอยู่ที่ด่านสิงขรนะครับอยู่ที่ตำบลคลองวานนะครับอำเภอประจวบคีรีขันธ์นะครับโดยเขาจะวัดจากอ่าวไทยนะครับจนไปถึงชายแดนเมียนมานะครับระยะทางก็ประมาณ สิบจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ ขับรถมาไกลนะครับก็ร่างกายก็เริ่มอ่อนล้านิดหนึ่งนะทุกคนก็เลยแวะดื่มน้ำหวานสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเติมพลังนะโดยระหว่างทางเนี่ยก็ดูวิวที่เป็นภูเขานะครับค่อนข้างสวยงาม สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับเราอยู่ที่แถวอำเภอทับสแกนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับทุกคนซึ่งระหว่างช่วงที่เราขับมาเนี่ยถนนเขาก็ได้มีการก่อสร้างนะครับถ้าใครขับรถมาช่วงแบบกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าช่วงกลางวันเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับทุกคนแล้วก็ช่วงเส้นประจวบเนี่ยก็มีการทำถนนค่อนข้างเยอะนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้บ่ายสามสี่นาทีนะครับเรา